สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองแผนเป็น 4-3-3 Defend นะครับ ซึ่งไม่ค่อยมีคนใช้สักเท่าไหร่นะครับ โดยปกติเขาจะใช้เป็น 4-2-3-1 กันนั่นเองครับ แต่โดยส่วนตัวนะ เป็นคนที่ชอบแบบว่า กองหน้าเนี่ยอยู่ที่ 3 คนนะครับ ซึ่งก็มีแบบปีกที่แบบปีกบนหน่อยนะครับ 3 คนนะครับ ถ้าเป็น 4-2-3-1 เนี่ยมันจะเป็นปีกล่างนะครับนะซึ่ง การลำเลียงบอลมันจะแบบไปช้ากว่านะครับ ตรงเนี้ยจะเร็วกว่าก็คือแบบตัดบอลได้ปุ๊บแล้วแบบสามารถที่จะออกปีกได้รวดเร็วทันใจนั่นเองครับ แต่ว่าในตรงนี้ครับจะมี CDM 2 คนเหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆ 4-2-3-1 นั่นเองครับในเน้นกลางนะครับ 4-2-3-1 นั้นจะเป็น CAM เนาะ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยแผนเนี่ยจะเป็น CM นะครับทำให้แบบกองกลางเนี่ยจะอยู่ตรงกลางหน่อยไม่ได้ดันขึ้นไปสูงสักเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับว่าแผนเนี่ยจะดีมากน้อยขนาดไหนครับเผื่อมีคนอยากจะใช้แผนนี้นั่นเองนะครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ จะบอกว่าพี่ป๊อปเนี่ยเติมกับร้านนี้มาจะเป็นปีแล้วนั่นเองนะครับฝากด้วยนะครับ
เกมแรกนะครับก็เล่นบ้านลิเวอร์พูลนี่ครับลิเวอร์พูลมาด้วย 4-3-3 Defend นั่นเองครับก็ให้ดู CDM 2 คนนะครับว่าเขาจะอยู่ประมาณไหนนะครับก็จะไม่ดันสูงแน่นอนนะฮะ เป็นลิเวอร์พูลครับเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนนะครับ นะครับ เตโอเอดงเบครับ นะฮะ บอลหลักครับก็จะอยู่เหมือนจะสูงสุดนะครับของ C ของกองกลางนั่นเองครับนะครับมาเทอุส นี่ครับ
Really inventive stuff from Real here.
อึ๊บมานะ ครับ
And credit is due for that good piece of defending.
ตัดบอล ปุ๊บนะครับก็จะพยายามออกปีกให้เร็วที่สุดฮะ นะครับ ออกปีกให้ได้ครับ
Well, he keeps going.
แล้วก็จะมีเอ็มบัปเป้ครับ โฉบมาโอ้โหลูกนี้ นี่ครับ
Pele.
เปเล่
Dembele.
เดมเบเล่
Pele.
ออกบอลมาที่เปเล่ครับ
Dembele on the ball.
เดมเบเล่ นะครับก็จะ มี
Still on level terms, moving the ball nicely.
กองกลางนะ ครับเนี่ยครับ จะแบบ ไม่ขึ้นสูงมากนะครับ
But then the one that goes astray.
การต่อบอลอาจจะงุนหงิดนิดนึงนะสำหรับใครที่แบบชอบในเรื่องของการ
Kylian Mbappe. Van Basten.
โต้กลับอะไรพวกนี้ครับก็จะช้าๆหน่อยฮะ
Ballack. Mbappe. In position.
เรียบร้อยแล้วครับ 1-0นี่ครับ
1-0. They've breached the defence.
Well, this is a brilliant strike, as You can see.
So Real restart the game.
ในเรื่องของเกม รับนะครับต้องบอกเลยนะว่าแบบ
Disappointed to have conceded.
ยืนตำแหน่ง ดีมากๆครับ CDM 2 คนนี้ครับ
Can they find an equaliser?
ขอให้เราแบบเป็นแผนแนวแบบ
And teammates around him, but quick thinking defensively.
ตั้งรับโต้กลับอะไรประมาณนี้ครับ
Well, he could really get at the opposition.
เผื่อใครแบบไม่ชอบแผน 4-2-3-1 นะฮะ ก็ลองดู
Oh, you don't want to lose the ball in that position.
4-3-3 Defense นะครับ
Well, inching towards half-time and Liverpool with the advantage.
ไปฮะนี่ครับ
Stuart, what have you made of the performance?
Yes, they've defended really well all over the pitch.
การขึ้นบอลนะ ครับก็คล้ายๆ 4-3-3 Holding เลยครับ
Their work rate and discipline has been excellent.
นะ เพราะว่ามี ความคงเป็นเอกลักษณ์
But any drop in tempo and this lead could easily slip away.
อยู่ ด้วยปีก ด้วยเกมรุก3คนนั่นเองครับ
And Zambrotta winning back possession.
ไปฮะเอา จ่ายแป๊ดอีก เกือบ โดน
So it is they.
เริ่มครึ่งหลังกันต่อ
So back in business, the ball moving again, and Real with a bit of work ahead of them.
ครับ เปเล่ วาดิโอ นะครับ จะสังเกตนะครับว่า CDM ของเรานะครับแทบจะยืนนิ่งเลยนะ ให้แบ็คนะครับเป็นคนไล่บอลเฉย
Paredes. Defensive resilience to shut them down.
นะครับจังหวะนี้เป็นจังหวะโต้กลับนะครับที่เราต้องทำให้ได้ฮะ ถ้าอยากได้สกอร์ต้องทำให้ได้ครับจังหวะนี้
Garrincha. Well, he likes to run at them. Timely intervention.
อ้าวเราฟาว เฉยอะ
Real Madrid have been awarded the free kick.
อะไรอะ จังหวะนี้ควรจะได้ยิงแล้วเมื่อ กี้ไม่ได้ยิงเฉย
Substitution for Real Madrid.
ผ่านหน้าผ่านตาการินชาไป
Paredes. And Pele on the ball.
นี่ครับ ก็จะแน่นๆหน่อยนะครับ CDM 2 ตัว
It's with Paredes. Ivan Perisic. And support available. Paredes.
โอ้แล้วได้โมงด้วย
Havertz. And a goal!
จังหวะนี้
Using
แผนนี้ครับไม่จำเป็นจะ
So underway again following the goal that made things level.
ต้องใช้ CDM จริงๆก็ได้นะ ครับ ใช้เป็น CM แต่ว่ายืนตำแหน่งเป็นในตำแหน่ง CDM ก็ได้นะ เผื่อใครแบบว่าโอ้ยมีตำแหน่งมี
Good-looking sequence,
CM
but they dealt with the threat posed.
มี CDM แค่คนเดียวเองอะไรพวกนี้แล้ว CDM ในแผน ใน ปีกรรมนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็น3
Gvardiol.
ดาวนะ
Now Fabio Cannavaro.
หา CDM ที่แบบ4ดาวยากนิดนึงครับดังนั้นใช้
Marcos Acuna.
CM ก็ได้ครับ
Ivan Perisic. Cannavaro.
คานาโล
Hakimi. Gareth Bale.
ปึ๊บ
And Real couldn't hang on to the ball.
นะ ครับการขึ้นบอลก็จะช้าๆนิดนึงนะ
Level it is.
ตามสไตล์ฮะ
Closing moments here. Can Liverpool find a winner?
เรียบร้อย ครับผม
They've done it! They forged ahead,
การขึ้นบอลนะครับ
and it might be the goal that gives them victory.
เหมือนกันเลยกับ 4-3-3 Holding เลยนะครับคือปีกซ้าย ปีกขวา
Well, here's the replay, and it all starts with the delivery into the box, just begging someone to get on the end of it.
กองกลางไอ้กองหน้านะครับ 3 คนนี้ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับเผื่อใครแบบไม่รู้สึกว่า
And the finish from Mbappe couldn't be any better.
4-2-3-1 เป็นอะไรที่แบบ
That's a good header and a top-class goal.
ขึ้น บอลช้านะ
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
4-3-3 Defense ดู
Pele, this could square the game.
โอ้โหเกือบไป
And the defender got the last touch. That'll be a corner.
เปลี่ยนตัวพอดี
And the danger's still on.
นะฮะ
The fourth official has indicated there will be a minimum of 1 minute of added time.
A Liverpool free kick coming up. Patrick Vieira.
ไปฮะจังหวะนี้
And the referee blows for full time.
เกือบได้เหมือนกันฮะ
And I can tell you it was a dry walk to the gantry today.
โอเคเกมสุดท้ายฮะ เล่นในบ้านอีกแล้ว นะ
No rain in sight.
ลิเวอร์พูลมาด้วย 4-3-3 Defend นั่นเองครับ
I'm Derek Ray, and I'm joined for expert analysis by Stuart Robson.
สังเกต CDM 2 ตัวนะครับส่วน
And without doubt, a match with the potential to bring genuine excitement.
อีกฝั่งนึงครับมา ด้วย 4-1-2-1-2Y นั่นเองครับนะเรา แทบจะ แบบ
I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
ฉกบอลไปกับเขาไม่ได้เลยครับไป ครับ
Well, he went strongly into the challenge, and the result is a throw-in.
ลูกนี้ได้ บอล ไปครับลูกนี้ ถึงไหมถึง ไหมไม่ถึงเลย ออกมาที่ฝั่งขวาแล้วกันนะฮะที่เตโอ
Theo Hernandez.
นะครับ
In a position from which they could potentially do a bit of damage here.
มาครับลูกนี้เอ็มเป เป้มาแล้วครับ ลูกนี้
And that came off the defender, so it'll be a corner.
โฉบโมงได้นะแต่ ว่า นะมี คนมา ปล่อยโมงก่อนเฮ้ยลูกนี้
Not away completely.
ขนาดอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ได้โมง เฉย
Well, they can bring it out now.
Maurice Reichgel. That's Maurice Reichgel.
ไปครับเอ้า บอลแบบ ไปเข้า
Please meet your party at the main gate.
ทางอีก ทีนึง
Ronaldinho,
มาดินี่ ครับ
opportunity to take the lead.
อ่ะ
The referee spotted the infringement, and it will be a free kick in a position of genuine menace.
ฟาว เฉย โอ้ยเกือบไปเหมือนกันครับจังหวะนี้เอ้ยโอ้
Oh, off the line.
โห
Well, such a...
So easy. That deserved a goal.
Vieira.
ไปครับ
Garrincha.
ไปฮะจังหวะนี้ ลาเซน ต้องมาแล้วจังหวะนี้
How can he take them on and beat them?
เอ็มบัปเป้ก็ได้ฮะใครก็ได้สักคนหนึ่งโอเคเป็นเอ็มบัป
Mbappe!
เป้นั่นเองครับ
And there it is, 1-0.
ลูกนี้ก็
Their efforts have been rewarded.
ขึ้นบอลทางปีกนะ ฮะ แล้วก็
And look at the celebrations.
LW นะครับหา
Goal
LW ดีๆสอดมาหม่ง
1-0 then.
Liverpool.
ดีๆนะครับ
Number 14,
ก็เอ็มบัปเป้น่าสนใจนะถ้าใครที่มีงบน้อยครับเอ็มบัปเป้ร่างบอลโลกนี่นะครับโอเคละ
Kylian Mbappe.
Zambrotta. Getting right on top of their opponents and winning it back.
เอา คนอยู่ตั้งเยอะแยะเยอะแยะ ไม่ถึงครับ
Pele.
บอลผ่านหน้าผ่านตาไปหลายลูกเลยเหมือนกันนะ
Moving it forward.
ตัดบอลไม่ได้เลย เฮ้ย
Ronaldinho. And it's a goal!
เฮ้ย
Level again!
โอ้โหกระโดดมาอย่างดี ครับนี่นี่นี่ดูดีดูดีโอ้โหอ
Turning out to be.
Well, here it is again, and what a perfect cross into the box this is.
ะไรเนี่ย
Just inviting someone to attack it, which makes it a
มาอย่างดีแต่ไม่ยักกระโดดแฮะ
Number 16.
fairly simple finish in the end. It's a really good goal.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 4 minutes of
So in business once more on the back of that very important Equaliser, 1-1. And teammates around him.
อีกรอบนึงครับเอ็มบัปเป้อีกรอบนึงครับโอ้โห
The managers will now deliver their half-time team talks.
ลูกนี้ โอ้เสียดายเลยอ่ะมงแบบ
We're at the end of 45 minutes.
สลับเฉียดไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น เบลลิงแฮมแล้ว กันนะฮะเป็น
So they get the ball rolling in the second half.
เล่นตรง
Even Steven here.
Defend ครับคืออาจจะ แบบไม่ได้ให้เขา
So little to choose between the sides.
ขึ้นมาสูงมากนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นตำแหน่ง CDM อยู่
Excellent tackle from Paolo Maldini. Regained possession.
มาเทอุส
Robbed of it by Maldini.
มาซิโร่ไม่ให้ปล่อยเลยอ่ะ
Ronaldo. Garrincha. This attack looks highly promising.
ไปฮะลูก นี้น่าจะได้ไหมโอ้ตีเฉย กำลังจะ crossing บอลไปแล้ว
Ronaldo. Maldini does the ball winning.
เนี่ยมา เทอุส ตรงตัวไปนิดนึง
Taken away by Mateus. Mbappe.
หนึ่งทีโอ้โห
Just missed that little bit of attacking spark.
โอ้ ลูกเมื่อกี้บล็อก ได้เฉย
Goalkeeper's ball.
แจชินโยครับไหลออกมา
Ronaldo.
ที่โรนัลโดฟานเพอร์ซี่
No problems grabbing hold of that one.
70 70
Patrick Vieira.
ทำเวลาฮะทำเวลา
Michael Ballack. Van Basten. Well, we're inside the final 15 minutes.
ลูกนี้ฉลับออกอ่ะพอดีละเปลี่ยนเปเล่พอดี มีใครให้
That'll be a Liverpool ball.
เปลี่ยนอีกบ้างเอาโมดิชมาไหมเอา
And they've decided that the time is right to make a triple substitution.
อันนี้ แล้วกันนะ เอาเดี๋ยวนะ เปเล่หายไปไหนเนี่ย
Ballack. Garrincha. Can he finish this?
เปเล่หายไปไหนเนี่ยเดี๋ยวขอเปลี่ยนเปเล่นิดนึง
Goal to re-establish their advantage.
ปึ๊บ โอเค
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
อันนี้ก็เต็มๆ ฮะ
And then the shot could not be hit any better.
หนึ่ง จังหวะครับ
Struck with such venom. Great goal.
เปลี่ยน 2คน
It's going to be a double substitution.
ปึ๊บ
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here?
มาชูสนะ
Defensive resilience to shut them down.
เนี่ยเบลลิงแฮมอันนี้คือเล่นตำแหน่ง CDM นะฮะ
And just 5 minutes remaining.
นะครับ
Encouraging move from Liverpool.
ตรงนี้เปิดมาครับ เนี่ยครับ
Well, nothing wrong with the header. It was always going that little bit off target.
เอ็มบัปเป้มงแบบ ฉลับไป2ทีแบบน่าเสียดายนะ ถักไปถักมาอย่างงี้ฮะ
Pele, there to win it back.
คน
The sound of the referee's whistle.
อ่ะโอเค จบไปนี่ครับ
This match is in the
โอเคครับสำหรับ 4-3-3 Defend นะครับอาจจะเป็นแบบนอกกระแสนิดนึงนะอาจจะไม่เหมือน 4-2-3-1 นะครับ 4-2-3-1 เนี่ยก็จะมีในเรื่องของ ปีกล่างนะครับที่ช่วยในเรื่องของการไล่บอลเนาะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราแบบว่าไม่ถนัดนะครับถ้าเราชอบในเรื่องของการแบบว่าโต้กลับอย่างรวดเร็วนะครับก็คงจะต้องเป็นแบบปีกบนนะครับนะ LW RW นะครับที่ว่าจะรอบอลนะครับเพื่อที่จะกระชากไปนะครับที่จะส่งให้ในตำแหน่งกองหน้านี่ครับนะก็เป็นอีกช้อยหนึ่งนะในส่วน CDM 2 คนนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับกับ 4-2-3-1 นะแต่ว่า ด้วยกองกลางตรงนี้นะครับอาจจะลงมาเล่นรับต่ำนิดนึงนะทำให้แดนกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นกว่านะครับนะแต่ถึงจะแน่นขนาดไหนนะครับก็สามารถที่จะโดนประตูได้เหมือนกันนะ โอเคก็ฝากในเรื่องของแผน 4-3 Defend ด้วยแล้วกันนะครับว่าลองดูแล้วกันนะครับถ้าชอบก็ลองใช้ดูนะ อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของในการไต่แรงของเราก็ได้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่พีหน้าแล้วกันนะครับสำหรับพีนี้สวัสดีครับ